ต้องบอกแบบนี้ ชาวกันคุณอาจจะกำลังมีโอกาสอันดับแรกก่อนเอาเรื่องดีเลยก็คือคุณอาจจะกำลังมีโชค โชคแบบปุบปับโชคแบบ ชนิดที่ว่าอ่ะยกตัวอย่างการทำอะไรของคุณอะไรใดๆมาช่วงนี้อาจจะมีผลตอบรับกลับคืนมานั่นก็เรียกว่าโชครวมไปจนถึงคุณกำลังจะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่ งานใหม่ๆ ลูกค้าใหม่ คู่หุ้นส่วนใหม่ นะคะอันนี้คือจุดเปลี่ยน นะคือจุดเปลี่ยน การเงินนะการเงินหนักเอาเบาสู้มาทั้งนั้นนะคะการเงินของคุณคุณกำลังคิด บางทีคุณทำงานมาเนี่ยคุณอาจจะกำลังคิดตัดสินใจว่าชีวิตของเรามันต้อง move on แล้วมันต้องก้าวหน้าแล้วเราอาจจะมีเกณฑ์การลงทุนอะไรใหม่ๆได้นะคะการลงทุนธุรกิจใหม่ๆธุรกิจทางไกลได้การติดต่อลูกค้าต่างถิ่นแดนไกลก็จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะตรงนี้ด้วยนั่นคือข้อดีนะคะส่วนชาวราศีกันช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของอะไรชีพจรลงเท้าการเดินทาง นะคะตรงนั้นการเดินทางก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเป็นธรรมดานะคะหรือคุณอาจจะมีจุดเปลี่ยนในเรื่องของการเรื่องของอะไรเอ่ย ในเรื่องของ เปลี่ยนแปลงได้รถคันใหม่ ได้ไหมได้ด้วยนะคะอันนั้นคือข้อดีนะคะของชาวราศีกัน ชาวราศีกัน คนไหนที่คุณทำงานร่วม นะคะหรือคู่หุ้นส่วนร่วมแล้วถ้าคุณรู้สึกว่ามีปัญหากันก็หมายถึงการตัดสินใจนะคะการตัดสินใจเพราะบางท่านเนี่ย มีปัญหาต่อกันในเรื่องของการขัดผลประโยชน์ต่อกันนะคะเรื่องของการเงินต่อกันก็ต้องมีเกณฑ์การตัดสินใจณตรงนี้ด้วยนะคะณตรงนี้เพราะบางท่านยากที่จะไปต่อ นะคะบางท่านตัดสินใจ แยกย้ายก็มีนะคะชาวราศีกันมีอะไรอีกบ้างก็ระวังปัญหาไปเกี่ยวข้องกับบุคคลภายในครอบครัวเครือญาติญาติพี่น้อง นะคะตรงนั้นเกิดขึ้นได้ด้วยนะปัญหาผิดใจกันปัญหาแรงๆปัญหาการทะเลาะอันนั้นได้หมด นะคะส่วนชาวราศีกันใครจะตัดสินใจเปลี่ยนจบ สิ่งเก่าๆงานเก่าๆเริ่มต้นโอกาสอะไรใหม่ๆจะมีโอกาส นะคะจะมีโอกาสมากๆแต่การลงทุนช่วงนี้ต้องบอกว่า ถ้าคุณลงทุนร่วม ถ้าคุณจะตัดสินใจลงทุนร่วมอย่าประมาทนะคะและอาจจะหมายถึงการเสียทรัพย์ได้ นะคะส่วนบางท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการปรับรีโนเวทร้านค้าได้ร้านค้าอะไรอย่างนั้นน่ะได้ที่ทำกินใหม่ ได้หมดนะคะค่าใช้จ่ายการเงินของคุณจะไปกับลูกหลานบริวารด้วยค่ะ ชาวกัน นะคะจะไปกับลูกหลานบริวารด้วย ส่วน